อุ้ยมะม่วงดกจังเลย เปาไหนมะม่วงอยู่ไหนลูก อุ้ยเปาอยากกินมะม่วงไหมครับ กินมะม่วงไหม ไหนเอาลูกไหนชี้เอาลูกไหนชี้จะเอาลูกไหน เอาลูกไหน เอาต้นนี้จ้ะเวลาเอาต้นนี้จ้ะ เอาต้นนี้ใช่ไหม เอาไหม อ๋อเปาเปาอยากกินมะม่วง มะม่วงบ้านน้องเปาเยอะมากเลยอุ้ยดกจังเลย ดูมะม่วงดกจังเลยมะม่วงบ้านน้องเปาดกจังเลย ดูสิเนี่ย แค่ เขาเรียกอะไรแค่พุ่มเดียวเลย แค่กิ่งเดียวนี่มะม่วงดกมากเลย เดี๋ยววันนี้จะพาน้องเปากินมะม่วงกันใช่ไหมกินเปากินมะม่วงไหม กินมะม่วงไหมครับ โอ้โหเดี๋ยวพาดูต้นมะม่วงน้องเปาดิมีอยู่สองต้นแต่ดกมาก <laughs> ดู พี่ๆดูมะม่วงดกมากมะม่วงดกมาก ทำอะไรกินดีฮะเปา ทำอะไรกินดีครับเนี่ย เราจะทำอะไรกินดีลูก เราจะทำอะไรกินดี เดี๋ยวมะม่วงเดี๋ยวแม่พาเก็บมะม่วงนะเดี๋ยววันนี้เราพาเก็บมะม่วง เอาไปทำอะไรกินดีนะ เปาเปาชอบกินมะม่วงนะรู้ว่าเปรี้ยวแต่กิน <laughs> ไปแม่พาดูมะม่วง นี่อีกต้นหนึ่งมะม่วงต้นนี้เป็นมะม่วงอะไรนะเขียวเสวย พันธุ์ใหญ่ๆนะดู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 แต่ลูกไม่ค่อยดกเท่าต้นเมื่อกี้นะ ไม่ดกเท่าต้นเมื่อกี้เนาะเปาใช่ไหมไม่ดกเท่าต้นเมื่อกี้ นี่นี่นี่ ตกใส่หัวฉันดีเลยเนี่ย เคยตกใส่ ชอบตกใส่หลังคาเด้อมันอยู่ห่างกัน โอ้ย เราจะกินต้นไหนดีนะอันนี้เขียวเสวยอันนี้เขียวเสวยใหญ่อันนู้นน้ำดอกไม้หนุนน้ำดอกไม้อันนู้นน่าจะเป็นมะม่วงมันนะต้นที่ดกๆนู้นนะ มะม่วงมัน อ่ะเปากินต้นไหนลูก อยากกินเปรี้ยวหรืออยากกินมันฮะ เอาเปรี้ยวหรือเอามัน เอาเปรี้ยว ไปดูมะม่วงเขียว ไม่ใช่อะไรนะน้ำดอกไม้กันไปดูน้ำดอกไม้กันปะ ไปดูมะม่วงน้ำดอกไม้กัน ตะกร้าน้องอ่างเปาอยู่ไหนนะ ตะกร้าน้องอ่างเปาอยู่ไหนนะไปเอาตะกร้ามาเก็บมะม่วงกันดีกว่า พาน้องอ่างเปาเก็บมะม่วง ปอกกินมะม่วงสดๆที่บ้านเรา ใช่กินมะม่วงที่บ้านเราเนาะตะกร้าอยู่ไหนไปเอาตะกร้ามาไปพาไปเอาตะกร้าไป เอาตะกร้ามาเก็บมะม่วงกันครับ เอา <laughs> จับมือ ไป ไหนตะกร้าอยู่ไหนหนุนหนุนหนุนแม่เห็นตะกร้าแล้วเปาอยู่บนบ้านมีไหมมีตะกร้าไหมไม่มีปะไปเก็บมะม่วงกัน ใช่เปาเก็บมะม่วงกันไปเลยปะ เอามาทุกต้นเลย เอาทั้ง เขียวเสวยเอาทั้งมะม่วงมันเอาทั้ง น้ำดอกไม้เลย ครับหุยเอาต้นนี้ใช่ไหม เอาต้นนี้ก่อนมาเปามาแม่พาเก็บเร็ว มาเอาตรงพุ่มเยอะๆเนี่ยเอาตรงพุ่มเยอะๆเนี่ยเอาพุ่มเนี้ย เปาเป็นคนถือนะเดี๋ยวแม่เป็นคนเก็บนะ นี่เก็บมะม่วงกันดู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  พี่ดูดูความดกของมัน เดี๋ยวต้องช่วย อุ้ยช่วยแม่มันก่อนช่วยแม่มัน ช่วยต้นมัน อ่ะหลบหลบลูกเดี๋ยวมัน ยางมันจะหยดใส่ตาเอาถือนี่เก็บมาแล้วหนึ่งลูกเอาใส่ตะกร้าไว้ใส่ตะกร้าไว้ปะใส่ตะกร้าไว้เออใส่ตะกร้าไว้นะเปาเป็นคนเก็บนะ เอาอีกลูกนึงเอาอีกลูกนึง โหสงสารดูดู ดูก้านมันดูลูกมัน <laughs> สงสารมันเอาไปอีกลูกนึง เดี๋ยวหักอ่ะถือเปาถือครับ โอเค อ่ะเก่งจังเลยปะไปเอาต้นนี้ ไปเอาต้นนี้เปาหนักไหมหนักไหมลูก นี่เอาต้นนี้ครับอุ้ยมีเด็กน้อยหนัก <laughs> มาต้นนี้ต้นนี้ออกจะเปรี้ยวๆนิดนึงนี่อันนี้น้ำดอกไม้ครับ น้ำดอกไม้ไม่ค่อยดกเท่าไหร่ นี่น้ำดอกไม้ เอาเราเอาต้นเอาลูกที่มันเอาง่ายๆนะลูกเนาะนี่ ลูกนี้เลยง่ายสุด นี่น้ำดอกไม้ครับโอ้โหสวยไหม อุ้ยทำไมต้นน้ำดอกไม้มันเนี่ยมันออกเหลืองๆเขียวๆเหลืองๆนี่สวยจังเลย ตรงนี้หรือเราจะเอาไว้ก่อนดีนะ เอาลองมองดูลูกใหม่ดูต้นลูกนี้มันสวยนะ <laughs> นี่เราลองดูลูกนี้อุ้ยลูกนี้นี่ก็สวยอุ้ยลูกนี้ออกเหลืองๆนะพี่เห็นไหม ลูกนี้ออกเหลืองๆเอาลูกนี้ละกัน ฮึบ อ้าวน้องอาเปาถือ ครับโอ้โหมีเด็กเก็บมะม่วงนะมีเด็กเก็บมะม่วงพอหรือยัง พอหรือยังลูกเอาอีกไหมเอาอีกไหม จะกินหมดหรือเปล่า ป้าไปเอาเขียวเสวยใหญ่กัน ป้าเปา ไปเอาเขียวเสวยใหญ่กันมาทางนี้แล้วทางนี้แล้ว ต้นมะม่วงเขียวนี่อยู่ตรงนี้ นี่ เขียวเสวยใหญ่กันอันนี้พี่ๆนี่ต้นลำไยนะ ลำไยกำลังติดลูกเต็มเลยลูกกำลังเล็กๆกำลังมีลูกครับอันนี้ระวังตกใส่หัวด้วยลูก <laughs> ดูของเปา ระวังตกใส่หัวนะโอ้ยลูกใหญ่เบ้อเร่อเลยเปา ดูสิ ลูกใหญ่มาก เอาถึงไหมเนี่ยแม่ก็ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ซะด้วยสิ เอาสูงไหมเอาถึงไหมจะเอาถึงไหมลูก ไหนดูมะม่วงอุ้ยได้มะม่วงกี่ลูกแล้ว มะม่วง3ลูกแล้วเอาอีกลูกหนึ่งนะเอาลูกนี้เนาะ เปาเอาลูกนี้อันนี้เขียวเสวยใหญ่ครับแต่อันนี้ยังไม่ใหญ่เต็มที่นะ อันนี้ยังไม่ใหญ่เต็มที่แม่ไม่ถึง ปึ๊บปึ๊บ ต้องเด็ดตรงนี้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแม่เด็ดก่อนนะ เดี๋ยวแป๊บ อู้ลูกมาเลยเลยเปาว้าวอันลูกนี้หนักนะลูกอ่ะถือ เปาถือใส่ตะกร้านะ โอเคอุ้ยเด็กเก็บ พอแล้วเนาะเอาไปใส่วางไว้ตรงตะแคร่เดี๋ยวเรามาปอกมะม่วงกินกันเร็ว เอาปอกมะม่วงกินกันพอแล้วเร็วพอแล้ว มาวางไว้ตรงนี้แล้ว ไหนมาดูซิได้มะม่วงกี่ลูกแม่แม่ดูหน่อยซิ แม่แม่ดูหน่อยเร็วได้มะม่วงกี่ลูกครับโอ้โหลูกเบ้อเร่อเลย อุ้ยเด็กเก็บมะม่วงนะเนี่ยดูอันนี้เขียวเสวยใหญ่นะพี่ๆนะ ดูใหญ่มากเลยใหญ่กว่าหน้าน้องอ่ะเปาอีกดู ให้ใหญ่มากเปาดูดิลูกนี้ใหญ่ไหม โอ้ดูใหญ่กว่าหน้าน้องอ่ะเปาอีก <laughs> เฮ้ย อันนี้มะม่วงมัน ใช่ไหมลูกอันนี้มะม่วงมัน ดูให้ดูความใหญ่ อันนี้น้ำดอกไม้ เออให้ดูความใหญ่ของมัน ดูอันนี้มะม่วงมันนะมะม่วงมันเก็บมา2ลูกใช่ ไหนดูสิอุ้ยดูมะม่วงโอ้โห ยังไม่ได้ล้างเดี๋ยวไปล้างก่อนเดี๋ยวไปล้างเดี๋ยวแม่ปอกให้กินนะโอเคไหม อุ้ยดูมะม่วงมะม่วงบ้านน้องเปาดกมากๆเลย เออหลังงั้นเราไปปอกกันเนาะ เดี๋ยวแม่ไปเอาอุปกรณ์มาปอกกัน โอเค เดี๋ยวกลับมาตอนที่ปอกมะม่วงนะโอเคนะบ๊ายบาย แม่เป็นคนปอกนะ เอาเปาช่วยแม่ปอกนะเอาเปาช่วย มาเอามาให้แม่ลูกนึงแล้ว เอาลูกใหญ่เลยแล้วกันเอาลูกใหญ่เลยแล้วกัน ปอกลูกนี้ปอกลูกนี้ครับเดี๋ยวปอกลูกนี้กัน เออเดี๋ยวแม่ปอกนะ แม่เป็นคนปอกครับ เดี๋ยวเรามาตัดภาพกันที่ตอนปอกเสร็จเลยดีกว่าละกัน เปามันมียางด้วยเปาเปาเปาได้มาแล้วครับมะม่วงมะม่วงที่เก็บจากสวนสดๆเลยครับ สวนในบ้านน้องอ่างเปานะ แม่เอาไปปอกเรียบร้อยแล้วอันนี้น้ำจิ้ม เป็นน้ำจิ้มที่ไม่ใส่ <laughs> ไม่ใส่พริกเพราะว่าเดี๋ยวน้องอ่างเปากินครับ พี่ๆเดี๋ยวมาดูน้องอ่างเปากินนะดูให้ดูความกรอบ ของมะม่วงนะ โอ้ มะม่วงสดๆ ลูกเบ้อเร่อเบ้อร่าเลย แม่เอาผสมกันระหว่างน้ำดอกไม้กับมะม่วงมัน เดี๋ยวมาดูน้องอั่งเปากินกันนะครับ โอเค เมนูข้าวน้องอั่งเปา เมนูข้าวน้องอั่งเปาครับ วันนี้แม่ทำก๋วยเตี๋ยวเป็ดให้น้องอั่งเปานะ นี่มีมะม่วง ผลไม้มะม่วง คอยดูน้องอั่งเปาจะกินอะไร <laughs> คอยดูน้องอั่งเปาจะกินอะไรนะครับ พี่คอยดูนะ เดี๋ยวแม่ทำก๋วยเตี๋ยวเป็ดให้น้องอั่งเปา แม่ทำเองครับ เดี๋ยวรอน้องอั่งเปามากินกันนะครับ เอาเลยสิตก อุ้ย มันมืด ครับ กินข้าวเลย จะกินข้าวหรือกินมะม่วง ระวังร้อนนะลูก เป่าด้วยนะ เป่าด้วยนะ เป่าพูดพูดพูดด้วย โน <laughs> อร่อยไหมมะม่วงที่ตัวเองเก็บ อร่อยไหมลูก หน้าตามันทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ หน้าตาทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ เออ อร่อยไหม เออ จิ้มจิ้ม อร่อยไหม <laughs> อร่อยแหละ <laughs> หน้าตาอร่อยแหละ ครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยเช็ดทีเดียวนะ โอเคครับ ขอบคุณพี่ๆที่รับชม